มาเบิงสายหูพี่น้อง สายบาซินเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะเป็นบาซินพี่น้องเอ้า
ยืดทานี่ละบ่ได้
วนอยู่ทานี่ตลอดเลย
ไปทางไหนตอกหลักก็บ่ได้ตอก
เออบ่ได้ต่อ
พวกอยู่เป็นตะเลี่ยงโพด
บ่ไปแต่เลี้ยงเพิ่นท้องบ่นี่บ่
ท้องเพราะละลุงกอบ
ท้องบ่
บ่
เพิ่นกินยาหลายซื่อเนาะ
กินอยู่ครับ
งัวแยกลูกบ่อยู่ลูกแม่ลูกบ่
แมน งัวแยกลูกมา
งัวแยกลูกมาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสายบาซินพ่อสายบาซินนะพ่อเนาะ จับได้ใบได้เชื่องๆเอาพี่น้องครับ ถึกแดดแห้ง ยื่นคักยื่นแน่ครับหูยาวเลยซ้ำปากเนาะ หูซ้ำปากครับพี่น้อง กินยาหลายซื้องัวแยกลูกเด้อพี่น้องครับ ว่าตกใจคนก็ตกใจงัวก็ตกใจ
ไล่หนีก็บ่หนีนะ หนีทั้งคนทั้งหยังเนี่ยจะอยู่ไกลกัน
เท่าไรละพออย่างไรราคาเท่าไร
26,000
26,000 บาทเด้อ เอา ยื่นอยู่ตรงไหนก็ยุงสั่นตัวนี้เอา สายหูราคา26,000ยื่นท่าใดก็อยู่ท่านั้นแล้วนี่ละบาทสิ้นไงครับผมพี่น้องครับโอ้แพงพี่น้องง้อตรงนี้ ไปมีเงินมาหาซื้อไว้ สูงไง สูงกว่าเมตร 50 ไปปลาย ครับ26,000ใส่โทรศัพท์ที่เราที่นี่มา โทรศัพท์มาที่
เล่าโทรศัพท์
โทรศัพท์มีบ่ล่ะใส่ไหมเนี่ย
085
085
097
097
6286
6286โทรมาครับพี่น้อง เอาโทรมาพี่น้องครับ ถือแดดให้ได้คักนอกเถอะนอแดงจึงๆเลยเอาพี่น้องเด้อตัวนี้ ไอ้หมู โอ้มันนี่ได้จะกลับบ้านมันแดดออกแล้วตัวนี้ ราคาอ่อนราคาอ่อนแห้ง บังข้าวหลามบ่ อันนั้นว่าสายยังนั่น
อันนั้นแก่
ขายยังนั่นน่ะ
สมหมูสมงัว
สมหมูสมงัวบ่
จ้า
ขายจังได
ห่อนห่อนห่อน
ห่ออร่อยบ่
จ้า
โอ้ เออเอาพี่น้องเด้อ เห็นเราประจำน่ะ หาบเงินหาบทองเนี่ย เออ สมเนื้อ
ห่อนแห้งนั่งลง
โอ้ยฝ่าวไทยฝ่าวไทยเด้อไอ้จบไปงานแล้วนี่
บ่ครับ
เออ ง่วงมื้อนี้ ซ้ำเตะเห็ดนะ
บ่เป็นยังไง
มุนดีปุ้ย
บ่
มีแต่ง่วงง่วงเนื้อ
คนเลี้ยงว่าหลายบ่
ใช่นี่รอเอาทักทาย FC อะไรที่
ครับสวัสดีครับผม
สุจิวัฒน์เด้อกำลังมา
เพิ่งมาถึงครับบ่ได้มาหลายอาทิตย์
สุจิวัฒน์ งานหลายอาทิตย์เอ้ยแมน
<laughs> ครับผม บ่ค่อยได้มา <laughs> ช่วงนี้
เขาถามว่าใครให้หางัวงามให้แน่ว่าซั่นมันย่างมาเลยมันย่างหมดแล้วมีแต่งัวจังซี่
มันบ่มีงัว
มีตัวเดียวที่เห็นนี่
บ่มีงัวงามติ
มันบ่มีมันบ่อยากเอาออกมาขายกันน่ะ เพราะว่ามันฉ่ำ
อาจสิตึงไว้ว่าติ
ตึงไว้เขาว่าเวียดบ่ทันเข้าบ่จังได๋
อ๋อเข้าอยู่เด้ทางพุ่นเข้าอยู่เด้
หนี เข้าอยู่บ่
ครับผมไปวรินทร์ลองเบิ่ง
โอ้ยอ้ายเฮ็ดงานก็ยังบอกอยู่อย่ามื้อนี่สิไปขายควายอยู่ผู้หันอีก13ตัวน่ะ
อยู่ไส
ควายก็ไปเอามาเขาให้ขายแลกปุ๋ยน่ะ13ตัว
มันคือดีแท้
เอามันต้องสั่นตัวเนาะมันช่วงนึงมันติดหนี้ พี่แล้วอีกช่วงนึงมันก็ ซื้อต่อสินะ
อ๋อ
โอ้มากเถอะว่าไถเอาเจ้าของอยู่นี่เอาไปโชคดีเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ สุทธิวัฒน์ฟาร์มเมื่อกี้ครับผม ช่องคนรูปรอมามื้อนี้ เอานี่ล่ะของไผตัวนั้นแม่ลูกตัวนั้น
บ่รู้คือกัน
งามตัวนั้นเนาะเอาลูกผูเด้อประเทศนี้คมแม่ลูกผูครับผมของเอื้อยนี่แหละครับ ช่วงนี้ง่วงงามมาต้องเอาออกมาขายเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นเจ็บก่อนเจ็บก่อนเจ็บแห้ง
มันเจ็บโตเจ็บไว้ หลายคนแล้วเขาก็ถามเป็นเสียงเดียวกันนะ เปิดเท่าไรเอื้อยตัวนี้
เปิด43จ้า
43,000เด้อพี่น้องครับ
แข้งขาประกันมดลูกประกัน
ทุกอย่างเลยเนาะลูกผู KF31 มั้งแม่นบ่ ไหนเป็น KF31 นะพี่น้องครับ เออใช่สวยๆเปิดเท่าไรเอ่ย
43จ้า
43,000ต่อกันไหนเนาะเอ่ยเนาะ
จ้าต่อได้ต่อได้
ต่อได้หมดมือมื้อนี้
แม่นต่อได้เบิดมือต่อได้จนฮอดหม้องขายพุ่นละ
บุญละครับผม
ต่อจนได้ขาย
จอจนเดี๋ยวขาย แม่เล่าลูกเท่าไรเลยครับนี่ ลูกให้มาเท่าไรเลย
ลูกสี่โตจ้ะ
ลูกตัวที่4แล้วบ่โอ้ท้องว่างที่นอ
แม่น ท้องว่าง
เออ ทายงัวเข้าว่าอย่ายืมหลังมันหน่อย <laughs> ลืมไปเมื่อกี้ อย่าเบิ่งเครื่องเขานั่นแหละโอ้นมซีน้ำลังดีเนาะ
จ้า
บ่มีตำหนิหยัง เออเอาสีสวยครับผม43วัวงามไม่มีเลยวันนี้ครับมีแต่วัวขนาดนี้เลยพี่น้องครับหาได้ตอนนี้ละ เอา เอื้อยใช้เบอร์ผมนิดนึงโทรศัพท์ ให้ผมนิดนึงครับ โทรศัพท์
อ๋อ 096
มีบ่ 096
703
703
8404
8404งัวอยู่ทั้ง
จ้า ราศีจ้ะ
ราศีสไลด์เนาะ
จ้าบัวหุ่งรา
วัวหุงราศีสไลด์ น้องอึงในแซมได้หมู่บ้านเนาะไปน้องอึงที่2กันบ่ บันดาลที่1ร่อนล่ำหมู่บ้านผมไปไล่สดอยู่หันน่ะ บันดาลที่1น้องอึงที่2แล้วก็เทศบาล เมืองโค้งในที่3มันนะ
บ่
ครับ ไปขอบคุณหลายครับผมเลยครับ
จ้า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 
ผมไล่2ช่องอยู่ YouTube กับ Facebook ไป เรื่อยๆพี่น้องมาที่นี่ ตัวนี้บ่พอเลยเจ้าของเราไปใส่บ่หูนี่เขาย่างหาอยู่นี่เอามาดอกมา
เออ
มาพี่น้องครับ
เดี๋ยวแล้วไปให้พ่อ
มาเอาไปมากลางคนนี้เลยไป เอาพี่น้องมาเบิ่งว่าแดงๆเด้อพี่น้องมาที่นี่พอแล้วแม่พันธุ์เด้อ มาพี่มา เอากลางสนดเลยไอ้ ไล่รถ นี่เด้อครับ ของไอ้เรานี่ CY 133 CY 133พี่น้องครับ ผสมเมื่อวันที่27มีนาคาดว่าสิออก24มกราคม57เนาะผสมมาเนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับ ครับผสมหน่อยครับ
CY 133สูงประมาณเมตร40บวกๆพี่น้องครับ เมตร40บวกๆแดงจึงคืงพี่น้องเอ้ามองหาเด้อพี่น้องไปมองหาอยู่ความสูง รับประกันทุกอย่างเนาะ
ครับทุกอย่างครับ
ตำหนิขาทกขาถอนตำหนิเครื่องดำเครื่องดี พี่น้อง แม่เล่านี่ ในท้องลูกตัวใดนี่
ลูกแรกครับ
ลูกที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
ลูกที่หนึ่งแสดงว่าง้อมัน3 ปี
ครับผมเกินครับ
ได้ปะ 2-3 ปีเนาะ
ครับผม
แขว นี่บ่ได้เบิ่งติแขวคู่หรือแขวสองคู่
บนเมืองครับ แถวกู้นะครับ
ถ้าแขวคู่ก็ง้อ3 ปีครับผม
ครับแถวกู้ครับ
แขวคู่มันง้อ3 ปีเนาะ เครื่องดำเด้อพี่น้อง ใบหู แดงๆพี่น้องถือแดดมาแห้งแต่แดงเด้อว่าที่นี่ ไซเบอร์มาว่าที่นี่ โทรศัพท์
087
087
872
872
9209ครับ
9209วัวอยู่ทาง
อุทุมพรครับ
อุทุมพรพิสัยเนาะตัวเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
เอาพี่น้องครับมักโทรมารายละเอียดงัว ติดต่อเพิ่นได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เปิดแม่สาวอยู่ท้ายตลาดพี่น้องครับ เท่าไหร่ละพอเปิดราคาไป
ราคาไว้23ครับ
23,000สูงบักใหญ่เลยเนาะ
ครับสูงไงบามัน
สูงใหญ่บ้ามันเนาะลูกกระทบที่
เออหูกระทบ
ลูกกระทบลูกกระทบ
ครับ
23,000
ครับ
มีตำหนิบ่พ่อ
เออมันเป็นจะมีนะ
ตามันแดงๆมันติดเหลมันบ่เนี่ย
เออมันเป็นเลมัน
บ่ โอ้เห็นบ่ตาแดงๆขนตาแดงๆเบิ่งง่ายแต่เนาะ
เออ
เบิ่งง่ายพี่น้องงัวเลมันถ้าเบิ่งขนตามันเด้อพี่น้อง เลมันแต่ว่าก็บ่แม่นเลแท้หรอกพี่น้องแต่ว่าเป็นลูกเลบ้ามันเนี่ยเลี้ยงลูกเก่งได้แบบนี้เนาะ เลี้ยงลูกดีๆนั่นแหละ วัวเลมันครับพี่น้องครับ บ้ามันผสมเขาเรียกเลมันนะ 23,000ปะ บ่แพงบ่แพงพี่น้อง มีจักโตพ่อ แม่ลูกบ่เอาตัวต่อไปพี่น้องครับแม่ลูกลูกแม่โอ้ยลูกผูเนาะพ่อเนาะ วัวเจ้าเดียวกันเมื่อกี้เท่าไรพ่อเปิดไว้
เปิดไว้
37,000เนาะ
เออ37
นี่ลูกเพิ่นเด้อพี่น้องลูกผูเนาะ37,000 37,000นั่นแหละแม่คุณแม่มีโทรศัพท์บ่แม่ติดต่อ แม่บอกผมนิดนึงนี่เขาถามมาอยู่นี่โทรศัพท์
เนี่ยโทรศัพท์นี่จำเลขบ่ค่อยได้แอบแอบนั่นนะเขากันคุยต่อจูแน่นะไป
โทรศัพท์ อย่าเฝ้ากินโทรศัพท์มาก่อน
โทรศัพท์
37,000 ฝากมา เพื่อ 0ตัวไหน
นี่085
085
307
307
89
20
จ้า
แม่ยังนั่น
แม่หนึ่งแม่หนึ่ง
แม่หนึ่งเด้อทางไหนงัว
บ้านนี้ย่อสนองภาพ
หนองพระเนาะอำเภอ
อำเภอสนองภาพ
สำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับผม เพิ่นเอามาสองตัวเด้อพี่น้องตัวนี้ตัวหนึ่ง เอา ดูกันได้ยาวพี่นี่ พ่องัวงามแล้วพี่นี่พี่น้องเด้องัวพอเทียบ วัวพ่อเทียบ แม่สูงเมตร 40ไปปลายพี่น้องอยากจอยหน่อยนึงให้ลูกให้นมลูก ลูกนี่งามพี่น้องเด้อลูกเรางามเด้อนั่น วัวพอเทียบครับ โอ้ยลูกงามเนาะ ลูกใส่ได้แต่มัน ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกแม่ลูกแม่ ลูกตัวเมีย วัวพอเทียบครับเดี๋ยวสิถามราคาให้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลังต่อกันอยู่ ลูกตัวเมียตัวเมีย แม่มีลูกมาแล้วล่ะหลายตัวแล้วเบิ่งลักษณะแล้วเขาเพิ่นยาวเครื่องดำครับพี่น้องเครื่องดำ
36ก็หอด42มันไป78
ตัวนั้นเท่าไหร่ล่ะพ่อเปิดไว้
ตัวนั้น42ตัวนี้
42,000ตัวนี้เท่าไหร่ก็
36
36,000ลูกผูเนาะตัวนี้เนาะพอเนาะ ลูกผูเด้อพี่น้องครับตัวนั้น42ว่ะตัวนั้น
ครับ
ตัวนี้3เท่าไหร่
36
36
แม่สาว20,000
36ตัวนี้ตัวผูครับ
ให้คนซื้อเลยทั้งคู่นี่ให้เก็บยัง
พ่อซื้อทั้งคูเลยเนาะง่วงพอเทียบ
ให้เก็บยังทั้งสอง
แม่สาวเท่าไหร่พ่อ
20,000พอดี
แม่สาวหน่อยน่ะ20,000เนาะ
แม่สาวหน่อย
20,000เพียงได้อยู่มั้งผมว่าเฮ้ย20,000รอดได้อยู่มั้งนี่ รอดได้บ่ตัวนี้19ได้ตัวนี้นะพี่น้อง19,000ความสูงประมาณเมตร 30บวกบวก เมตร 30บวกบวก เอา มาที่นี่สิถามโทรศัพท์ให้เรามาที่ โทรศัพท์ให้ โอ้ต้องมักตัวนี้ตัวนี้งามว่ะ พี่น้องมักตัวนี้โทรหาเราเด้อพี่น้องเด้อพอเทียบ
แม่มัน แม่ลูกก็ไปได้อยู่โอ้ยกับแม่กันนี่เป็นลูกแรกเนาะ
ของงัว เอาใส่เบอร์มาที่นี่พ่อเบอร์อีกศูนย์เท่าไหร่ จำได้บ่เบอร์ ฮะ
098
098
424
424
5961
5961งอพอเทียบครับ
42 42
42,000พอตัวนี้ 42,000
แม่ลูก 36นี่แม่นี่36
แม่นี่36
เล็ก เอาลูกแม่เอาลูกเถอะ
พูดนะกำลังยางมาหาง่วงกันเนี่ย
นี่ลูกเถอะนั่นลูกแม่
หาซื้อง่วงพอ
เอาไปละ
ง่วงแม่ลูกบ่
แม่ลูก
โอ้เอาบ่อึดหลายแห่งมือนี่
หลักเอาหลด
ของแปลกกว่าที่นี่พี่น้อง ไทยบ้านเนาะ ง่วงไทยบ้านเฮาเนาะ
เมียนครับ
เท่าใดครับนี่
16,500ครับ
16,500 งัวไทยบ้านเด้อพี่น้องเด้อลูกแม่เนาะ 16,500เล่ขึ้นติดเล่ติดเล่ ติดชาโลเล่หน่อยหนึ่ง16,500
ก็เลยไฟมันบ่รู้จัก
คืออยู่เอา สีออก
ด้วยจะไม่เห็น
สีจำปาโอ้ยแมนสีขาวนี่แหละครับผม มีตัวเดียวพี่ เอาไล่เป็นระยะอะไรตัวนี้ ไปตัวนี้พี่ไล่ผมนิดนึงผมไล่สดอยู่ โอ้
สีขาวนี่ 1,500
อันนี้ นักเรียนอนุบาลหมดเลยเนาะ
ครับ อันนี้แม่สาว อันนั้นสาวน้อย
แม่สาวเลย น้อยๆแน่ๆนี่แหละครับผมพี่น้องครับ ต้นขาวเท่าไหร่นี่
พวกขาวนี่10,500ครับ
10,500เนาะ11,500แล้วแม่นี่ล่ะ
เกือบไป20,000ไอ้15,500ครับ
15,500เนาะตัวเถิกเนาะ เออครับ ส่วนอนุบาลน้อยล่ะ
ขาวดำตัวละ85
ขาวกับดำ8,500ว้า งัวไต่ก็หมื่นกับมีนะพี่น้อง8,500ขาวกับดำตัวนี้เด้อ เล่ตัวนี้ก็เป็นเล่กันแหละครับผม ส่วนตัวนี้แหละครับ อนุบาล
แดงนี่ตัวละ1,500 11,500
11,500อนุบาลดอกลักเด้อพี่น้องเด้อมีทั้งหมด4ตัวครับอนุบาลดอกลักเพิ่นน่ะเพิ่นเอามางัวแม่หมดเลยน่ะ ตอนเอาพี่น้องครับซื้อไปไว้กับ ราคาต่อได้หมดอยู่นอกตรงนี้
ต่อได้ครับต่อได้
ต่อไว้ตลอดเลยนี่ห้อยใส่เบอร์ให้ผมนิดนึง โทรศัพท์
085
085
418
418
4533
4533งัวอยู่ทั้ง
อยู่ราศีครับ
อาศีสไลด์เนาะ
ปลาลูกกอกเก่า
เอา มาพี่น้องมักโทรมาครับพี่น้องไล่ราคานี่พี่น้องครับโทรหาเรานะ งัวถึงตรงนี้ซื้อเก็บไว้บ่ขาดทุนครับ โคมแม่ลูกลูกแม่เนาะ ลูกสูงประมาณเมตร30ไปปลายแม่นี่150กับ60ยื่นเฮี้ยงกันนี่แหละครับเป็นลูกกระทบมาเลยครับผม ขาใหญ่ๆยื่นดีๆขาบ่มีตำหนิยื่นตรงสง่างามดีครับพับหนาดีน้ำลังมีนมซี นมซี เขาเฮ็ดเรียบร้อยเนาะไอ้เนาะพ่อ
บ่ได้เฮ็ดเขาบ่ได้เฮ็ด
เอาตัวนี้มันเป็นยังไงนี่
ตอนนั้นมันส้นสังกะสี
โอ้ ตัวนี้เขาธรรมชาติเนาะเขาธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์
หัวลูกกระทบ แม่โค้งใหญ่ๆแม่ให้นมลูกอยู่เนาะ
หายอยู่ยังหายอยู่
ลูกจักปีแล้วนี่
ลูกได้6-7 เดือน
6-7 เดือนบอดงัวขนาดนี้ลูก6-7 เดือนนะเครื่องดำทั้งสองตัว ทั้งแม่ทั้งลูกมึงที่ล่ะ ยื่นว่าแม่กับลูกเนาะ เฮี้ยงกันดีเท่าไรราคาเปิดไป
59 59
59,000เดี๋ยวทายทั้งทีก่อน ตีเขาเด้อเว้ยเอา อาด คือตัวนี้ หูโบดครับป้ายหูดำ ขาติดโบดหน่อยนึงครับ หูดำเด้อพี่น้องเด้อ
เสียหยาเสียอยู่
<laughs> อย่างง่วงลูกหน่อยนึง ย่อย่อย่อลูกย่อ ผมเป็นเสือกอีกแล้วท่านี่ เอาไปทางคุณท่านี่ คือตัวนี้คืออยู่59นะพอเนาะ
ครับครับ
ราคาต่อกันเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาไซเบอร์มาเอาท่านี่
082
082
100
100
3391
3391โทรมาพี่น้องเด้อมาต่อกันเอานะรายละเอียดง้อเนี่ยเพิ่นหูหลายกับผมนะ โทรกันเอา เขาเป็นถือสังกะสีสมัยน้อยๆเนาะมันเลยเป็นเปรี้ยว
ขันหัวดังเอามาขึ้นโหลด
เอามาคืนเลย เสือเขียวนะใส่งัวเราอยู่ใส่นะ ห้วยสิขายไปจุ้งกลับบ้านซะน้อยนี่เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่เลยนั่น24,000แล้วตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อวัวงาม วัวงามตัว 24,000
24 พอดี 235ครับ 235ครับผม
ตัวนี้24,000น้อยเนาะ
ครับผม 4
ตัวนี้235
ครับผม
เอาไว้ก็ลูกไว้235วัวงามเด้อพี่น้องครับวัวเลี้ยงวัวเลี้ยง ปึ๊บปึ๊บมันคือเข้าสนาม235กับ24 สูงอะไรกันตัวหนึ่ง300เอ้ย120ปลายเนาะตัวหนึ่ง130ปลายกันนะ
ครับผม 130กับ140ครับ
130 170
ครับผม
235กับ24
ครับผม
คุณเป็นกำลังจับใบงัวอยู่ เนื้อหนังดีเกลี้ยงเก่าดีครับผมเกลี้ยงเก่าดี เนื้อหนังดีเกลี้ยงเก่าครับ
ครับผมรับประกันตำหนิ
เกลี้ยงเก่า รับประกันตำหนิทุกอย่างเครื่องดำหางใหญ่กกหางดี235กับ234เจ้าของรูปรอๆโอ้เอ้า
ครับเครื่องดำครับ
<laughs> ไอ้งัวเนี่ยต้องระวัง
โอ้ว่าบ่ขาย
กลางสนาม
งัวลูกเนี่ยได้นี่งัวลูก
เพราะว่า
งัวบ่เป็นเสื่องเป็นแนวนี้เลย <laughs> ไหลต่ำสะลำใต้ เอ้าโทรศัพท์ประเทศนี้มา
082ครับ
082
14ครับ
14
16
16
015ครับ
015ต้นทำสาเด้อพี่น้องกลางสนามน้อยๆนี่แหละ235กับ24
ผู้ใหญ่หนุ่มผู้ใหญ่หนุ่ม
ผู้ใหญ่นม ผู้ใหญ่นมเสือสีเขียวๆโอ้ ตัวนี้ เนี่ยเสียดายมันนี่ มันเย็บไหม ขายเป็นเนื้อเนี่ย
โอ้ยหยุดนี้เนาะ
เสียดายแห้งมันขายเป็นเนื้อเข้าไปเลยที่เป็นเนื้อ สายเนื้อประเทศนี้พี่น้องเด้อสายเลี้ยงเนาะ
สายเนื้อสายเลี้ยง เพื่อไทยครับก้าวไกลนะครับ
เออเพื่อไทยไกลๆเด้ออยู่นี่กันเนี่ยโอ้ โตเกือบ200โลเนาะถึงอยู่มั้งนี่ วัยรุ่นครับวัยรุ่นใหม่รุ่นใหม่กัน
คนขายกับวัยรุ่น
งัวตัวผู้ได้เห็นใครทำมันอันนี้จะว่าตัวแม่ไป เขาด่าเลยได้เนี่ยว่าพีเขาจะให้ โอ้ มันดีมึงนี่มันดีอยู่มึงนี่มึงนี่คือว่ากกใหม่มันหลายมันบ่ฮ้อนแดดกลางสนามฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้วได้นี่เขาสิออกกันแล้วนี่ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วเอาอบเอาล่ะ ได้ล่ะ เท่าไหร่ล่ะราคา
ราคาเอาตัวละ
ว่าไม่ถึงเด้
15,000
ตัวใจค่อยคิดว่าเดี๋ยว ว่าคิดว่าเขาสื่อเลยได้แต่นี่
ตัวละ15,000
โอ้ยถึงตัวละ15,000 สองตัว30,000
เขาเบิ่งใน YouTube เขาว่า
ตัวละ15,000บ่
เออ
สองตัว25,000ได้บ่
กำไรไปหน่อยดิ
โอ้แสดงว่า เรายังหูอยู่เรายังมีอุ้ย ผมถือเตะถึงว่าเตะได้เสาในมื้อเสานี่ โอ้ยกลมๆไปทั้งคุณ
ตัวละ 15,000
ต้นละ 15,000 สองตัว 30,000 25,000แล้วบ่ให้เราบ่ให้เราต่อบ่ได้แล้ว เออเอาเลยนะ หนุ่มเมืองสร้างครับพี่น้องครับ แต่ดีเขตเล่านี่สสบ่พลิกเนาะอาจารย์แก้วแม่นบ่ อาจารย์แก้วใดเนาะ แม่นบ่ล่ะครูแก้วใดแม่นบ่
เกี่ยวไหน
เอ้าสุรินทร์ฟังนั่น
บ่ได้นะ
ครูแก้วได้อยู่ ตัวละ 15,000เด้อพี่น้องเด้อ
เอากินแต่กวางเลยเว้ย
ตัวละ 15,000เป็นตีเป็นเนื้อไปงัวเลี้ยง
ไม่เอางัวเขามาขายผู้ขายจะเอาเงิน ขาดทุนเลยขาดทุนตัว700 800
สองตัวร่วมกันเนี่ยก็ถือประมาณ กับตัวละ200กว่าโล400กว่าโลหารเอาพี่น้องเด้อมันถือโลจักบาทอ่ะ
ว่าจะมาขายเขาว่าจะที่ไหนแม่
ที่เป็นเนื้อ 15,000เอาหมดแล้วบ่ประเทศนี้
หมดแล้วหมดแล้ว
ตัวนี้เพิ่นก็เจ้าอื่นเนาะเพิ่นขายหมดแล้วเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ยอ่อนใจแทนพี่น้องเด้อง่วงมันถือแข้งตัวนี้มาใส่เบอร์มาประเทศนี้ โทรศัพท์0กังก็
084
084
962
962
3563
3563
นมเมืองสร้าง
หนุ่มเมืองสร้างหนุ่มเมืองสร้าง บังข้าวหลามบ่ อันนั้นว่าสายหยังนั่น ขายหยังนั่นน่ะ
สมงัว
สมหมูสมงัวบ่ ขายจังได
ขายพ่อโต
ห่ออร่อยบ่ โอ้ เออเอาพี่น้องเด้อ เห็นเราประจำน่ะ หาบเงินหาบทองเนี่ย เออ สมเนื้อ
ห่อนแห้งนั่ง
ตัวนี้มันขาย 5,000เลยโอ้เอา 5,000 6,000ครับพี่น้องน้อยๆนั่นรอใครเลยอันนี้
50 800
5,800บ่ ขายไปแล้วตัวนี้เอา กลับไปเด้อพี่น้องครับ เจอกันใหม่วัน เที่ยวหน้าครับผม เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับพี่น้องครับกลับแล้วกลับแล้ว สายแล้วครับแดดออกแล้ว